Honda FREED ที่ถูกที่สุดในตลาด สองพันสิบสอง Honda FREED หนึ่งจุดห้า เอส อี รถบ้านมือแรกมือเดียว ฟรีดาวน์ใช้เงินออกรถ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียงเดือนละ เจ็ดพันห้าร้อย บาท เจ็ดสิบสอง งวดเราก็จะได้ขี่ Honda FREED ที่ถูกที่สุดในท้องตลาด เอ๊ะกูฟังแล้วงงๆตัวเอง เอาใหม่ สวัสดีครับ พบกับนัท สิบเก้า ศิปกรรถมือสองที่คุณวางใจกับช่วง งบน้อยก็สอยได้กันอีกแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับคลิปที่แล้วเรารีวิวเจ้า Honda FREED หนึ่งจุดห้า อี แอล ตัวท็อปไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตร ในคลิปที่แล้วเราขายไป ห้าแสน กว่าบาทเลยนะฮะเดี๋ยววันนี้มีรุ่น Honda FREED นะสีเดียวกันปีใกล้เคียงกันความพิเศษของมันนะฮะเป็นเรื่องของราคาบอกเลยว่าคันนี้ผมขายถูกที่สุดในท้องตลาดไปเช็คราคาได้เลยนะฮะถ้าเป็นตัว Minor Change ตัวนี้คันนี้ขายถูกที่สุดในท้องตลาดแล้วนะฮะราคาก่อนเลยดีกว่านะฮะปกตินะราคารถใหม่ป้ายแดงตัวนี้นะฮะเป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า เอส อี รถใหม่ป้ายแดงนะฮะ แปดแสนสามหมื่นสี่พัน บาท วันนี้นะฮะ Walk in ราคาหน้าร้านผมขายอยู่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะปกติในท้องตลาดเขาขายกัน สี่แสน กลางๆนะฮะวันนี้ผมพิเศษเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ทั้งใน Facebook และ YouTube นะผมลดให้เลยเหลือเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งคันนี้นะฮะเป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวไม่ใช่รถประมูลไม่ใช่รถบริษัทนะเพราะฉะนั้นเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาเดียวไปเลย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งถ้าเราเครดิตดีฟรีดาวดาวศูนย์บาทได้เลยนะฮะใช้เงินออกรถประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เป็นค่าประกันไมล์ชั้นสองบวกและค่าจัดค่าโอนผ่อนเริ่มต้นสบายๆถ้าฟรีดาวนะฮะเจ็ดสิบสองงวดเพียงงวดละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทโดยประมาณนะฮะเราก็จะได้ขี่ Honda FREED ประตูสไลด์ไฟฟ้า คันนี้นะครับโมเดลผลิตปี สองพันสิบสอง นะฮะจดทะเบียน สองพันสิบสาม ลูกค้าออกหน้าโชว์รูม สองพันสิบสาม นะฮะคันนี้เป็น สองพันสิบสาม Honda FREED หนึ่งจุดห้า เอส อี เลขไมล์แท้ๆเช็คศูนย์ตลอดเลยนะฮะ สองแสนสามหมื่น กิโลเมตรนี่ผมจะตะโกนทำไมเนี่ยไม่อาจจะไม่ถึงกันน้อยนะฮะแต่ว่าราคาบอกเลยว่าถูกที่สุดในท้องตลาดเพราะฉะนั้นคันนี้อายุรถเข้าปีที่เก้านะฮะอายุรถประมาณเก้าปีกับเลขไมล์ สองแสน สามหมื่น ตกปีละ สองหมื่นห้าพัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองอ่าพอหารเฉลี่ยออกมาอย่างนี้แล้วก็โอเคนะพอฟังได้พอฟังได้แต่อย่างน้อยเราได้ประวัติเพราะว่าเช็คศูนย์ให้แล้วนะว่ากูเข้าตลอดไม่มีหลุดเลยนะฮะเพิ่งเช็คศูนย์ไปเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองนะฮะท่านเจ้าของเดิมอ่ะคันนี้นะฮะรับประกันโครงสร้างนะครับไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์ สองแสนสามหมื่น กิโลเมตรเช็คศูนย์ตลอดรับประกันซื้อคืนเต็มราคาที่สำคัญนะฮะเครื่องยนต์ไม่เคยติดแก๊สมาก่อนใช้แต่น้ำมันล้วนๆและเป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวผู้ชายใช้ตัวรถตอนที่เข้ามาใหม่ๆนะฮะรอยทั้งคันรอยค่อนข้างเยอะมากๆก็ตามอายุการใช้งานตามเลขไมล์ตอนนี้เก็บสีให้รอบคันเรียบร้อยแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นสีที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ผ่านการเก็บสีมารอบคันเรียบร้อยแล้วแต่เรื่องชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเนี่ยไม่มีแน่นอนนะฮะอ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้มาด้วยสีน้ำตาลนะฮะเป็นสีโปรโมทในช่วงนั้นเลยนะที่ออก Minor Change นะฮะเก็บสีมาเรียบร้อยสดใสสวยงามไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรแล้วนะฮะออกแดดก็สดใสสวยงามคันนี้เป็นไฟหน้าแบบโค multi-reflector นะฮะได้ไฟตัดหมอกด้วยกระจังหน้าเป็นแบบใหม่ Minor Change แล้วนะฮะภาษีมิถุนาเดี๋ยวต่อให้นะฮะภาษีหมดเดือนหน้ามิถุนาเดี๋ยวต่อให้เพราะฉะนั้นภาษีก็ขับได้ถึงปีหน้าหมดปีหน้าหกห้าไปเลยนะฮะอ่ะล้อแม็กกระยางอันนี้ไม่ได้ทำอะไรนะฮะเจ้าของเดิมให้มายังไงวันนี้ขออนุญาตขายตามสภาพเก็บสีเก็บเบาะให้อย่างเดียวที่เหลือขออนุญาตขายตามสภาพนะฮะอ่ะดอกยางนะฮะยังสวยนะฮะอันนี้ของเจ้าของเดิมนะผมไม่ได้ทำอะไรนะฮะเป็นยางกู๊ดเยียร์นะฮะขอบสิบห้านะฮะยางให้มาที่เบอร์หนึ่งเก้าห้าหกสิบ อาร์ สิบห้า นะฮะดอกยังสวยยังนิ่มยังคมยังลึกอยู่ใช้ได้อีกสามปีสบายๆนะฮะยางหน้านะปียี่สิบเอ็ดอันนี้ยางหน้านี่ได้ยางใหม่นะฮะยางหลังนี่อาจจะเก่ากว่านิดนึงนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตขายตามสภาพนะฮะแต่ว่าดอกก็โอเคนะดอกนี่อาจจะหย่อนกว่าล้อหน้าหน่อยเพราะว่าล้อหน้าเป็นยางใหม่แกะกล่องส่วนล้อหลังนี่เป็นยางที่ปีสิบแปดนะฮะสัปดาห์ที่สามสิบเอ็ดปีสิบแปดเพราะฉะนั้นล้อหลังนี่ยางอาจจะด้อยกว่านะฮะใครซีเรียสก็แนะนำให้เปลี่ยนไม่ซีเรียสก็ใช้เด็กสักปีหนึ่งนะครับยางนะครับล้อหลังเป็นหนึ่งเก้าห้า หกสิบ อาร์ สิบห้า ล้อแม็กขอบสิบห้าก็สภาพถือว่ายังสดใสสวยงามเป็นหน้าเงาร่องสีเทานะฮะด้านหลังเป็นดัมเบรกนะครับด้านหน้าเป็นดิสเบรกยางหลังจะเป็น Bridgestone นะฮะ Bridgestone Ecopia อ่ะด้านข้างกันต่อนะฮะก็เก็บสีมาเรียบร้อยสดใสสวยงามมือจับสีเดียวกับตัวรถนะฮะแต่มือจับนี่ไม่ได้เก็บนะฮะเท่าที่สั่งไว้ก็คือมือจับนี่จะไม่เก็บเพราะว่าถอดค่อนข้างยากนะเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีสะเก็ดเล็กๆน้อยๆนะครับมือจับนี่มีสะเก็ดเล็กๆน้อยๆแต่ไม่น่าเกลียดนะแต่ว่าบานใหญ่นี่เก็บทั้งคันกระจกมองข้างนะครับสีเดียวกับตัวรถนะฮะไม่มีไฟเลี้ยวที่กระจกข้างนะเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้น หนึ่งจุดห้า เอส อี ฟิล์มมีรอบคันกันสาดมีให้รอบคันหลังคาไม่ได้เก็บนะฮะ หลังคานี่ของเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับอ่าเดินวนกันมาก่อนนะฮะกระจกเดิมของ Honda นะฮะสติกเกอร์ยังอยู่ครบกระจกเดิมของ Honda มีฟิล์มมีไล่ฝ้าให้เรียบร้อยนะฮะเสาอากาศแบบธรรมดาทั่วไปมีเซ็นเซอร์หลังให้สองจุด นะครับเซ็นเซอร์หลังให้สองจุดนะฮะไม่มีกล้องหลังนะฮะอันนี้ก็ขออนุญาตขายตามสเปคเดิมโรงงานเข้าไปเลยนะขายตามสภาพไปอ่ะมาดูกันต่อนะฮะด้านหลังกันบ้างด้านหลังล้อแม็กก็สภาพถือว่ายังสวยนะฮะหน้าเงาร่องสีเทาเข้มด้านหลังก็เป็น Bridgestone Ecopia เหมือนกันอ่ะยางคู่หลังสรุปนะยางคู่หลังเราจะได้ปีสิบแปดนะสัปดาห์ที่สามสิบสองปีสองพันสิบแปดแต่ว่าดอกก็พอได้นะฮะใครซีเรียสก็แนะนำให้เปลี่ยนใครไม่ซีเรียสก็ใช้อีกสักปีหนึ่งละกันแต่ว่ายางหน้านี้รู้สึกจะค่อนข้างใหม่มือจับนะฮะสีเดียวกับตัวรถหมดนะฮะจะมีมือจับที่ไม่ได้เก็บสีนะอาจจะมีสะเก็ดหินเนี่ยก็ไปตามนี้เพราะว่ารื้อค่อนข้างยากนะเก็บแค่บานใหญ่มีฟิล์มมีกันสาดให้เรียบร้อยกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถไม่มีไฟเลี้ยวที่กระจกข้างล้อหน้าขวาเอาเป็นมิชลินเอามากันคนละยี่ห้อเลยนะฮะล้อหน้าขวาสัปดาห์ที่สี่สิบสองปีสองพันสิบเก้านะฮะเป็นมิชลิน มิชลิน Primacy โฟร์นะฮะดอกก็ถือว่ายังสวยนะฮะสวยยังคมนะฮะยังลึกก็ใช้ได้อีก สองสาม ปีสบายๆนะครับล้อแม็กก็สภาพใกล้เคียงกันล้อหน้าจะมีรอยเบียดฟุตบาทบ้างเล็กๆน้อยๆอันนี้ก็ขายตามสภาพนะฮะเพราะว่าขายถูกที่สุดในตลาดแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างกันเลยนะฮะอ่ะเรามาดูโครงสร้างกันต่อเลยนะฮะเริ่มจากด้านหน้านะฮะก็กระจกเดิมของ Honda นะฮะฟิล์มก็มีเรียบร้อยนะฮะซอกในเดิมหมดแต้มสีเดิมจากโรงงานยังอยู่ครบนะแต้มสีเดิมจากโรงงานยังอยู่ครบเม็ดอาร์คกันหน่อยสิ อ่ะเม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแนวนะฮะดูได้เลยนะครับเม็ดอาร์คสวยงามและอยู่ครบนะครับสีบานหน้าตาเม็ดอาร์คก็ต้องแบบนี้เลยนะฮะ Honda เม็ดอาร์คจะหน้าตาประมาณนี้นะเม็ดอาร์คสวยงามนะเม็ดอาร์คสวยงาม แผ่นเพลทนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดูแผ่นเพลทกันแบบชัดๆอ่าตัวนี้เป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าด้วยนะท่านผู้ชมแผ่นเพลทอยู่ตรงนี้นะฮะเป็นเหล็กนะครับก็ไม่มีร่องรอยของการงัดแงะแกะเกาแต่อย่างใดสติกเกอร์ยังอยู่ครบนะแผ่นเพลทเรียบตรงสวยงามบ่งบอกเลขเครื่องยนต์นะฮะ แอล สิบห้า ตัวนี้ใช้เครื่องบล็อกนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะ แอล สิบห้า ลงท้ายด้วย เก้าศูนย์ศูนย์สาม สามสองสาม เลขตัวถังตัวนี้ เอ็ม เอช อาร์ จี บี สามแปดสี่ศูนย์ ซี เจ ศูนย์หนึ่งสองสามสามหนึ่ง นะฮะก็อันนี้รถนำเข้านะฮะไม่แน่ใจผลิตที่ไหนนะฮะไม่ญี่ปุ่นก็อินโดนะฮะก็แผ่นเพจสวยงามนะฮะไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อแน่นอนนะฮะด้านข้างด้านหลังก็เม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแนวนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามนะเดี๋ยวดึงให้ดูทีละส่วนแล้วกันจะได้เก็บง่ายๆเนาะเม็ดอาร์คสวยงามสติกเกอร์ไม่เคยแกะนะฮะสติกเกอร์เดิมๆไม่เคยแกะไม่เคยพ่นเม็ดอาร์คสวยงามสติกเกอร์ไม่เคยแกะไม่เคยพ่นนะฮะที่เก็บสีรอบคันนี่เก็บแต่รอบนอกนะซอกด้านในเดิมหมดนะไม่ได้ยุ่งอะไรนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามนะครับเม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแนวเลยนะฮะอ่ะ ซอกในดูได้เลยนะฮะตรงนี้ขออนุญาตไม่แกะแล้วกันนะฮะดูตรงนี้เอานะเพราะมันแกะยากเม็ดอาร์คเม็ดอาร์คเม็ดอาร์คสวยงามนะประตูก็เดิมๆนะเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะได้ประตูสไลด์ไฟฟ้าด้วยนะฮะอามาด้านหลังกันบ้างนะฮะด้านหลังก็มีสปอยเลอร์อันนี้ก็ของเดิมจากโรงงานนะฮะฝาโปร่งท้ายเก็บสีมาเรียบร้อยมีตกแต่งด้วยคิ้วโครเมียมสวยงามเปิดมาแล้วนะฮะรุ่นนี้ก็จะมีจุดเด่นในเรื่องของห้องโดยสารที่ดูทรงแล้วลักษณะเหมือนคล้ายๆปี๊บนะฮะก็จุสัมภาระได้เยอะนะฮะวางของในแนวตั้งตุ่ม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 ขึ้นมาได้เยอะพื้นที่ห้องโดยสารเนี่ยจะมีจุดเด่นในเรื่องของตรงกลางจะเป็นทางเดินที่ทะลุได้จากหน้ามาถึงหลังเลยนะฮะเป็นที่ถูกอกถูกใจของ ลูกๆหลานๆนะฮะสามารถเดินขยับเปลี่ยนที่นั่งได้ตามใจชอบเลยนะรวมถึงด้านหลังก็ยังมีพื้นที่เก็บสัมภาระนะประมาณฟุตหนึ่งนะก็ถือว่าเก็บได้เยอะนะฮะหรือในกรณีที่เรานั่งกันไม่เต็มเนี่ยก็สามารถพับเบาะยกขึ้นได้นะฮะก็จะเก็บของได้แบบเต็มพิกัดเลยนะฮะอ่ะโครงสร้างกันก่อนนะโครงสร้างก็เดิมๆหมดนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบนะเม็ดอาร์ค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 สวยงามอยู่ครบนะฮะอ่าเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบพื้นเดิมเป็นสักหลาดนะฮะเจ้าของเดิมมาแถมพรมกระดุมมาให้เราเนาะตัวเบาะนี่ก็พับได้นะฮะพับได้ตามปกติ นะฮะดึงขึ้นอย่างนี้นี่อ่ะก็เด้งขึ้นง่ายๆสบายๆเลยนะฮะ นี่เดี๋ยวผมทำให้ดูนี่นะฮะอ่าแล้วก็ตบปั๊บอย่างนี้ ก็ในกรณีที่เรานั่งกันไม่เต็มนะฮะนั่งกันแค่สี่คน เราก็จะสามารถเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้อีกนะแบบเต็มพิกัดเลยนะแล้วก็ใช้งานง่ายๆนะฮะเบาๆสบายๆนี่พื้นที่สเปซค่อนข้างเยอะนะตรงนี้เป็นรูช่องเก็บแม่แรงนะฮะก็อุปกรณ์อะไรต่างๆนานายังอยู่ครบนะ ถือว่า สภาพดีนะครับแม้ว่าจะวิ่ง สองแสนสามหมื่น แล้วนะฮะแต่ว่าดูแลรถเป็นอย่างดีนะครับภายนงภายในก็ไม่โทรมนะฮะไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรนะครับนะเพดานตรงนี้ก็ขออนุญาตตะขายตามสภาพนะฮะเจ้าของเดิมไม่รู้เจาะกล้องเจาะอะไรมานะฮะก็นิดหน่อยนะฮะมีแค่ตรงนี้ที่อาจจะแบบว่าเป็นรูนะฮะแต่ว่า ด้านตรงกลางกับด้านใดก็สวยงามยังสวยงามอยู่นะตรงนี้ก็ขออนุญาตขายตามสภาพนะเพราะขายถูกที่สุดในเว็บแล้วนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามนะฮะฝากระโปรงเดิม ฝาโปรงเดิมนะฮะ ฝาโปรงเดิมไม่ได้เคาะไม่ได้พ่นอะไรเก็บแต่รอบนอกอย่างเดียวนะครับฝาโปรงเดิมหมดตะเข็บเดินตรงแนวสวยงาม นะครับฝากระโปรงเดิมตะเข็บเดินตรงแนวสวยงามซิลิโคนนิ่มๆจิ้มเป็นรอยเล็บอ่ะมาด้านขวากันบ้างนะฮะด้านขวาก็เป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าเหมือนกันนะฮะ เป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าเหมือนกันซอกในดูได้เลยฮะหน้าตาทั้งซ้ายทั้งขวาเหมือนกันเป๊ะนะครับเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบเม็ดอาร์คหน้าตาต้องแบบนี้นะฮะทั้งซ้ายทั้งขวาหน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลยนี่ นะเม็ดอาร์คสวยงามระยะห่างต้องประมาณนี้เลยนะฮะ เม็ดอาร์คสวยงามนี่อยู่ครบสติกเกอร์ไม่เคยแกะไม่เคยพ่นนะครับเม็ดอาร์คสวยงามโอ้กระดูกหมูถือว่ายังเหนียวนะฮะเหนียวมากๆสติกเกอร์เดิมไม่เคยแกะนะครับประตูคนขับกันบ้างนะฮะ สติกเกอร์ไม่เคยแกะไม่เคยพ่นนะครับสวยงามนะครับเม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแนวสี่บานหน้าตาต้องแบบนี้เลยนะฮะ อ่ะเรื่องชนหนักนี่ไม่มีแน่นอนนะครับ อ่ะเม็ดอาร์คสวยงามเก็บสีรอบคันเรียบร้อยนะเพราะว่าตอนที่เข้ามารอยเยอะมากนะรอยทั้งคันนะฮะแต่ชนหนักนี่ไม่มีแน่นอนนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อเลยครับท่านผู้ชมอ่ะเรามาดูกันเลยนะฮะว่าสภาพห้องเครื่องจะเป็นยังไงนะกับไมล์ สองแสนสามหมื่น กิโลเมตรคันนี้ก็มาด้วยเครื่องยนต์เดิมนะ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสิบแปด แรงม้า หรือเปล่าวะ <laughs> ทำไม่ได้อ้าวช่างมันอันนี้ก็มาด้วยเครื่องยนต์เดิม หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีพร้อมกับเกียร์อัตโนมัตินะฮะเครื่องเดิมไม่เคยติดแก๊สเลยนะฮะดูแลรักษารถเป็นอย่างดีเช็คศูนย์ตลอดนะครับโครงสร้างหน้าหลังซ้ายขวาฝากระโปรงเดิมคานหน้าเดิมนะฮะพ่นเฉพาะรอบนอกห้องเครื่องนี่ไม่ได้ยุ่งอะไรนะฮะ แล้วก็ไม่เคยติดแก๊สไม่มีร่องรอยของการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมแต่อย่างใดนะฮะน็อตเดิมนะครับไม่มีขยับรูคมนะฮะน็อตเดิมไม่มีขยับนะมีเบรก เอ บี เอส ให้ด้วยนะฮะเบ้าโช้คก็เดิมๆสวยงามนะฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบนะคานหน้าก็เดิมนะน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดนะฮะน็อตเดิมไม่มีรอยถอดเม็ดอาร์คสวยงามนะฮะไดชาร์จเดิมของ Honda นะฮะโอ้ก็ถือว่าดูแลรถดีนะสภาพเครื่องดูแล้วหน้าตานี่ยังใสๆปิ๊งๆอยู่เลยนะฮะ อ่าเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบนะฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบรูกลมคมกริบนะจากตรงนี้เราจะมองเห็นเลขเครื่องค่อนข้างชัดเจนนะ แอล สิบห้า เอ เจ็ด เก้าศูนย์ศูนย์ สามสามสองสาม นะฮะนี่นี่นี่ตรงนี้เลยนะฮะอ่า นะแบตเตอรี่น่าจะเปลี่ยนแล้วนะผมน่าจะเปลี่ยนให้แบตเตอรี่นี่ลูกใหม่แล้วนะฮะเปลี่ยนให้เรียบร้อยรูกลมรูกลมเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบรูกลมคมกริบน็อตเดิมไม่มีขยับนะฮะน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดนะรูคมนะฮะฝากระโปรงมีรอยถอดนะฮะแต่ถอดมาทำสีไม่มีอะไรนะตัวอักษรคมกริบเลยนะฮะฝาเดิมนะครับแต่ว่ามีถอดมาทำสีนะแต่ว่าฝาเดิมนะฮะรูกลม ตะเข็บเดินตรงแนวสวยงามรูกลมรูกลมสติกเกอร์เดิมไม่เคยแกะไม่เคยพ่นอะไรนะฮะสติกเกอร์เดิมๆไม่เคยแกะไม่เคยพ่นนะครับเม็ดอาร์คสวยงามรูคมตะเข็บเดินสวยงามไม่เบี้ยวไม่คดอาจิ้มนิดหน่อยแล้วกันนะฮะสติกเกอร์เดิมๆไม่เคยแกะไม่เคยพ่นรูกลมรูกลมอารูกลมคมกริบน็อตมีรอยถอดนะครับแต่ว่าไม่ได้ชนอะไรนะแค่ถอดก็ทำสีรอบนอกนะฮะตะเข็บเดินตรงแนวสวยงามนะฝาโปรงเดิมๆเลยเดี๋ยวขออนุญาตให้ฟังเสียงเครื่องยนต์สักเล็กน้อยนะครับ อ่ะเครื่องยนต์ยังเดินเรียบเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะฮะอ้าวมาดูภายในกันเลยนะฮะเบาะเดิมก็ค่อนข้างเก่านะฮะผมก็เปลี่ยนให้เลยของเดิมก็เป็นหนังนี่แหละผมก็เปลี่ยนให้ใหม่เป็นหนังเทียมนะฮะสีครีมก็เรียบร้อยสวยงามดีนะฮะก็เปลี่ยนคู่กลางให้นะฮะแถวหลังสภาพยังดีอยู่จากเจ้าของเดิมแถวหลังเพราะว่าปกติแถวสามยังไม่ค่อยมีใครนั่งอยู่แล้วนะฮะก็แผงข้างก็เปลี่ยนให้ด้วยนะฮะก็ตอนนี้ก็เรียบร้อยสดใสสวยงามทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะฮะความพิเศษของรุ่นนี้นะฮะเบาะเลื่อนได้นะฮะแยกอิสระได้ครบทุกที่นั่งเลยนะฮะนี่นะครับแยกซ้ายขวาเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้แล้วก็มีที่เท้าแขนครบเลยนะฮะที่เท้าแขนนี่ครบทุกที่นั่งเลยนะสี่ที่นั่งนี่มีที่ที่วางแขนครบเลยนะรวมถึงมีมือจับช่วยในการขึ้นลงด้วยนะฮะ ก็เหมาะอย่างยิ่งสำหรับบ้านที่มีผู้สูงอายุนะฮะก็จะขึ้นลงค่อนข้างง่ายนะฮะแล้วก็มีช่องทางเดินสะดวกสบายนะเดินทะลุถึงกันได้ย้ายที่นงย้ายที่นั่งอะไรเนี่ยค่อนข้างง่ายรุ่นนี้ตัวเริ่มต้นนะฮะไม่มีแอร์เพดานนะครับมีแต่แอร์หน้าอย่างเดียวตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นแอร์จะไม่มีที่เพดานนะฮะแต่ว่ามีไฟส่องสว่างให้นะครับนี่แล้วก็มีไฟส่องสว่างตรงกลางแล้วก็ด้านหน้านะฮะ มีให้เรียบร้อยเลยนี่นะครับก็ขึ้นลงง่ายๆสบายๆนะฮะประตูสไลด์สองข้างนะครับแม่ก็สะดวกสบายนะฮะสามารถเลื่อนขึ้นหน้าถอยหลังปรับเอนได้นะฮะปรับเอนได้ แน่มีที่เท้าแขนครบเลยด้านหลังก็มีช่องเก็บของนะฮะมีกระจกไฟฟ้าให้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันบ้างอ่ะเราเข้ามาในห้องโดยสารแล้วนะฮะตัวนี้เนี่ยประตูไฟฟ้านี่ก็สามารถควบคุมได้จากที่คนขับเลยนะฮะนี่สามารถควบคุมได้มีสวิตช์ควบคุมทั้งสองฝั่งเลยนะใช้งานง่ายๆกระจกไฟฟ้าก็สี่บานเลยนะเป็นกระจกไฟฟ้าครบโดยเฉพาะที่คนขับก็เป็นแบบออโต้แล้วก็กระจกมองข้างนี่ก็พับด้วยระบบไฟฟ้านะฮะปรับข้างก็ระบบไฟฟ้ามีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับเซ็นทรัลล็อกใช้งานได้ตามปกตินะฮะพวงมาลัยนะฮะตัวเริ่มต้นก็จะล้นๆไม่มี multifunction function อะไรไม่มีระบบความปลอดภัย AIRBAG ถุงลมนิรภัยสองใบพร้อมกับเบรก เอ บี เอส นะฮะพวงมาลัยก็เป็น power นะฮะก็ค่อนข้างเบาใช้งานง่ายๆเลขไมล์ปัจจุบัน สองแสนสามหมื่น กิโลเมตรนะครับเลขไมล์แท้เช็คศูนย์ตลอดมีฟิล์มรอบคันแล้วนะฮะฟิล์มรอบคันถ้าเจ้าของเดิมติดมาให้เรียบร้อยนะครับเครื่องเสียงเจ้าของเดิมก็เปลี่ยนเป็น Kenwood มาให้เลยนะนี่ของเจ้าของเดิมนะฮะจริงๆรุ่นนี้หน้าจอจะเป็น ซี ดี ธรรมดาแบบคลาสสิกนะนี่ของเดิมเขาก็เปลี่ยนมาเป็น Kenwood ให้นะเป็นระบบสัมผัสใช้งานง่ายๆนะฮะลองฟังเสียงหน่อยสิ
สุราษฎร์ธานีหกสิบห้า
อ่าโอเค
รายนะคะ
เครื่องเสียงใช้ได้นะฮะของ Kenwood เป็นระบบสัมผัสนะก็สามารถเล่น ดี วี ดี ได้นะฮะต่อ Android ก็ได้เนี่ยโอ้โห ยู เอส บี ได้นะฮะ ดี วี ดี ได้เดี๋ยวแถมกล้องหน้าให้อย่างเดียวละกันนะครับก็พอเล่นได้นะฮะเปลี่ยนมาเป็น Kenwood ก็โอเคนะเล่นได้เยอะอยู่นะครับแล้วก็แอร์เป็นดิจิตอลนะฮะ ก็ปรับความแรงได้ปรับทิศทางได้ปรับอุณหภูมิได้นะฮะผมค่อนข้างชอบดีไซน์ของเขานะฮะเกียร์นี่ไม่ได้อยู่ตรงนี้นะฮะไม่เกะกะนะขึ้นมาอยู่ตรงนี้เออใช้งานง่ายๆสบายๆนะฮะ เออเป็นระบบเกียร์อัตโนมัตินะฮะห้า speed ใช้งานง่ายๆสบายๆนะตรงกลางนี่ผมถูกใจมากเลยนะบางทีผมอาจจะแบบชอบไปคนเอ่อชอบไปหยิบของอะไรข้างหลังนี่ก็ไม่ต้องลงจากรถนะครับแล้วก็อ่าอะไรอีกล่ะ ที่บังแดดนะฮะก็ตามสภาพนะฮะก็ยังถือว่ายังใช้ได้นะพอใช้ได้นะฮะไม่หักนะมีกระจกแต่งหน้าให้นะเพียงแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ปิ๊งเหมือนพวกรถไมล์แสนต้นนะฮะ ก็ตามสภาพนะตามอายุตามเลขไมล์นะแต่ว่าไม่ไม่มีอะไรชำรุดนะฮะก็ใช้ได้หมดนะส่วนเพดานก็อย่างที่บอกนะจะมีแค่ด้านท้ายหน่อยนึงนะที่เจ้าของเดิมไม่รู้เจาะกล้องอะไรมานะ มีอยู่รูเล็กๆรูหนึ่งนะฮะก็จะ เอานะไม่เป็นไรถือว่าขายถูกแล้วนะฮะที่เหลือก็ยังถือว่าสวยงามตามท้องเรื่องอ่ะเรามาดูเก๊ะกันหน่อยดีว่าได้อะไรมั่งฮะ เอาไม่ได้อะไรเลยฮะพี่น้อง <laughs> ไม่ได้อะไรเลยฮะเจ้าของเดิมบอกไม่รู้อยู่ไหนนะฮะย้ายบ้านแล้ว book service ก็ไม่รู้อยู่ไหนนะได้แต่พรบมานะฮะพรบก็เดี๋ยวต่อให้นะหมดพฤษภานี้หมดแล้วด้วยเดี๋ยวต่อให้นะเดี๋ยวภาษีพรบเดี๋ยวต่อให้นะไม่ต้องห่วงนะเพราะฉะนั้นก็ภาษีจะหมดปีหน้ามีร่องวางแก้วน้ำตรงนี้ให้นะแต่ว่าเดี๋ยวถ้าใครอยากดูประวัติ service เนี่ยทักฝ่ายขายมาได้เลยนะฮะที่ ไอ ดี แอท สิบเก้า เอช พี เดี๋ยวปริ้นแบบจากในคอมให้เพราะว่าไปไปเช็คที่ Honda แล้วขออนุญาตเขาถ่ายหน้าจอมาเดี๋ยวใครอยากดูทักฝ่ายขายมาได้เดี๋ยวส่งให้ดูเลยนะว่าดูแลรถดีมากนะครับแม้ว่าจะ book service นี่จะไม่มีแล้วนะครับมีช่องวางแก้วน้ำให้ตรงนี้เออเจ๋งดีนะฮะแล้วก็มีอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเท่
ยู เอส บี ให้นะฮะพอร์ต ยู เอส บี ให้
อ๋อ
อ่ามี ยู เอส บี ให้นะฮะแล้วก็มีรูชาร์จอุปกรณ์ไฟฟ้าหนึ่งรูนะฮะมีช่องเก็บของเล็กๆนะเบรกมือรุ่นนี้เป็นเท้านะฮะเออใช้งานง่ายๆนะเบรกมือรุ่นนี้จะเป็นเท้า นะจะอยู่ที่เท้าแบบนี้นะฮะเออดีนะเจ๋งดีนะก็ใช้งานง่ายๆอ่ะไปเดี๋ยวไปลองขับกันดีกว่าไป นะฮะเครื่องก็ยังนิ่งอยู่นะฮะเพราะว่าดูแลรถดีมากนะครับใช้งานง่ายๆนะฮะเครื่องร้อยสิบสี่แรงม้านะถ้าจำไม่ผิดถ้าจำผิดขออภัยนะฮะ <laughs> รีวิวเยอะผมก็งงๆตัวเองเหมือนกันนะฮะ อ่าช่วงล่างก็ถือว่าโอเคพอได้นะฮะพอได้ ไม่ดังมากนะฮะก็ถือว่ายังแน่นอยู่นะครับช่วงล่างถือว่ายังแน่นอยู่แอร์เย็นสบายระบบเบรกดีเยี่ยม นะฮะก็เครื่องเกียร์ดีนะฮะเครื่องเกียร์แอร์เย็นนะฮะหม้อน้ำปกติดีนะครับความร้อนปกติไม่มีอ่าไม่มีปัญหาอะไรแต่อย่างใดนะฮะช่วงล่างก็พอได้นะฮะพอได้ พอได้ไม่ดังนะฮะเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้ฟิตปึงปังเหมือนไอ้คันนู้นนะฮะ คันนู้นก็วิ่งน้อยกว่าครึ่งหนึ่ง นะฮะคันนี้ก็วิ่งเยอะกว่าครึ่งเท่าตัวแต่ว่าได้เรื่องของราคา นะที่ถูกที่สุดในท้องตลาดตอนนี้นะฮะทดสอบวงเลี้ยวกันสักเล็กน้อยนะฮะ ทดสอบวงเลี้ยวอ่าวงเลี้ยวถือว่าแคบใช้ได้เลยนะแคบใช้ได้เลย นะเหมาะอย่างยิ่งสำหรับใครที่บ้านอยู่ในซอยแคบๆนะก็จะสามารถกลับรถในพื้นที่แคบๆได้ด้วยการโยกเพียงแค่ครั้งเดียวนะฮะ อัตราเร่งก็ปกตินะฮะขับได้ปกติเลย นะฮะขับได้ปกติไม่มีปัญหาระบบเบรกดีเยี่ยมอ่า อ่า โอเคแอร์เย็นสบายนะฮะทัศนวิสัยในการขับขี่ดีเยี่ยม นะครับก็เน้นเรื่องของราคาแล้วกันนะฮะให้สมกับช่วงงบน้อยก็สอยได้นะฮะ ใครที่มีสมาชิกครอบครัวสักหกคนนะฮะห้าหกคนก็ใช้ตัวนี้ค่อนข้างคุ้มนะฮะ แล้วก็อเนกประสงค์นะใช้งานในเมืองก็ได้ทางไกลก็ได้นะฮะขนของบ้างได้นะครับโอเคเดี๋ยวไปสรุปและฟังราคากันเลยไป อ้าวใครที่มองหา Honda FREED นะฮะปีใหม่ๆราคาถูกๆผมก็แนะนำคันนี้เลยนะฮะ สองพันสิบสาม Honda FREED หนึ่งจุดห้า เอส อี รถบ้านมือแรกมือเดียวนะฮะบอกเลยว่าขายถูกที่สุดในเว็บและในตลาดไปเช็คราคาได้เลยส่วนใหญ่ข้างนอกก็ขายกัน สี่แสน กลางๆนะฮะปกติ Walk in ผมก็ขายอยู่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะราคารถใหม่ป้ายแดงนะ แปดแสนสามหมื่นสี่พัน บาทนะครับวันนี้อายุรถเก้าปีผมลดให้พิเศษเลยนะฮะจากหน้าร้าน สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทลดให้พิเศษและถูกที่สุดในท้องตลาดตอนนี้นะฮะเหลือเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับจัดเต็มได้ฟรีดาวผ่อนเจ็ดสิบสองงวดตกงวดละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทโดยประมาณเราก็จะได้ขี่เจ้า Honda FREED สองพันสิบสาม Minor Change หนึ่งจุดห้า เอส อี เลขไมล์แท้ๆนะเช็คศูนย์ตลอดเครื่องเดิมไม่เคยติดแก๊สนะ สองแสนสามหมื่น กิโลเมตรนะรับประกันโครงสร้างนะครับไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆรับประกันซื้อคืนเต็มราคาอ่ะพิเศษจริงๆนะท่านผู้ชมปกติแล้วเนี่ยรถที่เลขไมล์ สองแสน กิโลเมตรขึ้นไปเนี่ยผมไม่มี warranty ให้นะผมขายตามสภาพแต่ผมมั่นใจเพราะว่าลองขับมาหลายรอบมากๆนะคันนี้ผมพิเศษให้เลยนะสำหรับคนที่ดูคลิปนี้ทั้งใน Facebook และ YouTube นะฮะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะผมแถมเป็นพิเศษให้คันนี้คันเดียวเลยนะฮะรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู ให้นานสูงสุดหนึ่งปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและเดี๋ยวก่อนออกรถก็พิเศษเช่นเคยนะครับผมจะเอารถเข้าศูนย์ ฮอนด้า เช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรีแบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรีเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีน้ำมันเต็มถังให้ฟรีแถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคยอ่ะรถสวยราคาถูกๆอยู่ไม่นานนะฮะรีบทักทายฝ่ายขายกันมาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆเข้าไปที่ Google Map และพิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวันท่านผู้ชมที่ต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ให้ลงที่สถานีวุฒากาศแล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขายเดี๋ยวมีรถบริการรับส่งให้ถึงสถานีฟรี และเดี๋ยวคลิปหน้านะครับงบน้อยก็สอยได้จะพาไปสอยรถรุ่นไหนนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับวันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม